สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราก็ถึงเวลาที่ดวงเราเปิด เพราะว่าได้มาวัดป่าแดดคือเป็นวัดที่เมื่อไหร่ที่มาเชียงใหม่อ่ะอยากมามาก เพราะรู้ว่าวัดเนี้ยมูแล้วปังค่ะ วิหารคือสวยมากค่ะ ก่อนที่จะไปไหว้พระพิฆเนศนะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่เนี่ย ก็ต้องไปสักการะนะคะ พระประธานของวัดป่าแดดกันก่อนค่ะ
ดีใจมากๆเลยค่ะที่เทปนี้นะคะพามาเที่ยวเชียงใหม่เพราะว่าได้ยินชื่อเสียงของวัดป่าแดดมานานมากนะคะแต่ก็คลาดไม่ได้มาสักทีครั้งนี้ค่ะต้องบอกว่าวัดป่าแดดสวยเกินกว่าที่โคเปตี้คิดไว้นะคะแม้ว่าจะเป็นวัดที่เกาะกระแสดังในหมู่สายมูพอได้มาสัมผัสจริงๆรู้เลยว่าทำไมมามูที่นี่แล้วหลายคนบอกว่าปังปังปัง
คือห้าเก้าเก้าต้องจองนะ เพราะว่าพราหมณ์จะทำพิธีให้ วันนี้เขาก็เลยจัดเป็นเทียนคู่ แล้วก็ชุดธัญพืช ไปค่ะ อันนี้เอาเทียน ได้ค่ะ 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 ได้ค่ะ
คำบอกเล่าต่อๆกันมานะคะชื่อเดิมคือวัดดอนแก้วมีสภาพพื้นที่เป็นเนินสูงแล้วก็มีต้นพิกุลหรือที่เราเรียกว่าต้นดอกแก้วขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะสมัยที่พญามังรายสถาปนาเวียงกุมกามเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของล้านนาริมแม่น้ำปิงสายเดิมก็เลยทำให้สถานที่นี้นะคะเต็มไปด้วยอุโบสถนะคะหรือในสมัยก่อนที่เขาเชื่อกันว่านักโทษประหารหรือเฉลยศึกเนี่ยก็จะต้องมาฟังธรรมเป็นครั้งสุดท้ายที่วัดป่าแดดแห่งนี้ค่ะขลังสุดๆนะคะต้องบอกว่าทุกคนที่มาที่นี่ต้องมาขอพรกับองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จผู้ขจัดอุปสรรคทุกอย่างโดยเฉพาะพลังของท่านนะคะโค้ชเข้ามาแล้วรู้สึกสัมผัสได้ถึงการอธิษฐานจิตมากๆนะคะเพราะว่าการเดินรอบนะคะใต้ฐานอุโบสถหรือการที่เรานะคะได้เคารพพระพิฆเนศด้วยหลักการอย่างถูกต้องตรงนี้ถือว่าเกิดพลังงานที่ดีมากๆเลยค่ะสำเร็จเสร็จสิ้นเดินวนใต้มหาเทพนะคะผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรพระองค์นี้นะคะเดินวนไปตามลูกศรนะคะก็บอกได้เลยว่าพลังงานนี้เต็มเปี่ยมจริงๆค่ะนอกจากนี้ค่ะวัดป่าแดดนะคะก็ยังมีเสาไม้สักทองบนหอพระเพชรกรรมฐานหรือหอกรรมฐานปฏิบัติธรรมนะคะเชื่อกันว่าเสาเอกเสาโทต้นซ้ายและขวาลั่นระฆังสามครั้งสำเร็จเสร็จสิ้นขอพรใดสมความปรารถนาทุกประการค่ะ
หืมทำครบ เก้าข้อนี่คือปังสุด รู้สึกได้ เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาแล้วโค้ชไม่เคยมาวัดนี้เลยทางทางที่อยากจะมาหลายรอบมาก แต่ก็ไม่มีโอกาสได้มา คิดว่าต้องมาลองค่ะ มูแล้วปังเรารวย แน่นอนค่ะ